เปิดแล้วนะครับ ซาลาเปาไนท์อั่งเปา บายร้านนะขนมเปี๊ยะ เปิดเตาแต่เช้า โอ้ แสงแดดดีครับวันนี้ บรรยากาศนะครับ สามแยกสะพานคลองขลุง ฝั่งท่ามะเขือนะครับ เป็นร้านเล็กๆครับ จะมีของอร่อยๆเยอะเลย นี่นะครับ หมูสับไข่เค็ม หมูสับหน่อไม้ ไส้หวาน ร้อนๆ ฮ่องเต้ ชาโค หมั่นโถวฟักทอง พร้อมครับ ด้านในก็จะมีขนมเปี๊ยะนะครับ ไส้หวาน ไส้เค็ม ขนมเปี๊ยะ ไส้ฟักถั่วไข่เค็ม ไส้ถั่วไข่ พร้อมครับ มีเจลล้างมือให้ด้วยนะครับ สำหรับเต้าฮวยมะพร้าวน้ำหอมก็มีบริการอยู่ด้านใน ด้านนี้ขนมจีบนะครับ ขนมจีบหยกและขนมจีบ แป้งบางๆ ไส้แน่นๆ ครับผม ขอบคุณครับ